สวัสดีครับทุกท่าน ฟิล์มหนัง สิบหก มม.ม้วนนี้ยาวประมาณ สาม นาทีนะครับ ถ่ายวันเปิดค่ายลูกเสือตากสิน ที่ตำบลแม่ท้อ อำเภอเมืองจังหวัดตากนะครับ นี่เป็นภาพแต่โบราณแล้วนะครับ วันที่เปิดค่ายใหม่ๆนะครับ ประธานในพิธีครับ ก็เป็นค่ายลูกเสืออีกแห่งหนึ่งนะครับ ที่มีการสร้างขึ้นในสมัยนู้นนะครับ ทราบว่าปัจจุบันก็ยังมีอยู่นะครับ ค่ายแห่งนี้นะครับ แต่ว่าฟิล์มม้วนนี้เป็นฟิล์มที่ถ่ายทำวันที่มาเปิดค่ายลูกเสือนะครับ ก็พยายามอ่านจากป้ายนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ พิธีเปิดค่ายลูกเสือตากสิน อ่านได้ว่าเป็นวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบ นะครับ ตอนนี้กำลังอยู่ในพิธีสงฆ์นะครับ ทำบุญก่อนนะครับ น่าจะเป็นการกล่าวรายงานครับ เห็นไหมครับ ปีพศน่าจะเป็น สองพันห้าร้อยสิบ นั่นแหละครับ เพราะว่าถ้าเป็นเลขสองน่าจะมองเห็นชัดกว่านั้นนะครับ จากนั้นก็จะมาเปิดป้ายนะครับ ที่คลุมเปิดป้ายผ้าแพรนะครับ กดปุ่มเปิดป้ายผ้าแพรที่คลุมไว้นะครับ ก็จะปรากฏชื่อค่ายลูกเสือตากสินนะครับ ก็ถ่ายไว้สั้นๆนะครับ เป็นฟิล์มข่าวนะครับ ประมาณ สาม นาทีนะครับ ซึ่งเราได้ฟิล์มมาจากอาจารย์ศักดาจบแก้ววัฒนาที่ท่านซื้อเก็บไว้นะครับ ฟิล์มนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็คือว่าถ่ายไว้แล้ว ไม่ได้ส่งไปให้เจ้าภาพงานที่ถ่ายนะครับ ก็เก็บอยู่ในกล่องฟิล์มเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะครับ เปิดออกมาฉายดูก็ใช้ได้เป็นภาพอย่างที่ท่านเห็นนี่แหละครับ สองพันห้าร้อยสิบ มาถึงปัจจุบันนี้ก็ ห้าสิบสี่ ปีแล้วนะครับ สำหรับค่ายลูกเสือตากสิน แล้วก็เดินเยี่ยมนะครับ อาจจะเป็นบ้านพักของค่ายนะครับ แล้วก็มีการแสดงของชาวเขานะครับ ชุดนี้จะมีอยู่สองม้วนด้วยกันนะครับ สองม้วนสั้นๆนะครับ เดี๋ยวจบจากการเปิดค่ายลูกเสือตากสินแล้วจะพาไปดูอีกชุดหนึ่งนะครับ แต่ว่าเป็นฟิล์มขาวดำนะครับ ไม่ทราบปีพศนะครับ เรื่องต่อไปนะครับ เป็นฟิล์มขาวดำนะครับ เดี๋ยวจบชุดนี้ก่อนนะครับ ดูการแสดงของชาวเขาก่อนนะครับ เห็นไหมครับ นี่เป็นฟิล์มสีนะครับ เป็นการแสดงนะครับ